สวัสดีค่ะนักเรียน วิชาดนตรีนาฏศิลป์ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องภาษาท่ากันนะคะ จุดประสงค์การเรียนรู้ อธิบายเกี่ยวกับลักษณะของภาษาท่าทางนาฏศิลป์ไทย ปฏิบัติภาษาท่าทางนาฏศิลป์ไทย และชื่นชมเกี่ยวกับภาษาท่าทางนาฏศิลป์ไทย สาระสำคัญ ภาษาท่าทางนาฏศิลป์ไทย เป็นการสื่อความหมาย โดยการใช้กิริยาท่าทาง หรือการแสดงออกมาเป็นท่ารำ เพื่อสื่อความหมายแทนคำพูด อารมณ์ และความรู้สึก ภาษาท่าคือ การสื่อความหมายโดยใช้กิริยาท่าทาง หรือการร่ายรำของผู้แสดงนาฏศิลป์ไทย สามารถสื่อสารถ่ายทอดเรื่องราว สื่อความหมายให้เกิดความเข้าใจระหว่างผู้แสดงและผู้ชม เช่น ภาษาท่าที่สื่อความหมายแทนคำพูด ภาษาท่าเลียนแบบสัตว์สิ่งของ หรือภาษาท่าที่แสดงอารมณ์ความรู้สึกของมนุษย์ ภาษาท่าที่สื่อความหมายแทนคำพูด เป็นการแสดงท่าทางแทนคำพูด เช่น ตัวเรา หรือตัวฉัน เธอ ท่าน ที่นี่ ที่นั่น เป็นต้น ภาษาท่าที่สื่อความหมายแทนสัตว์ เป็นการแสดงท่าทางเลียนแบบกริยาอาการของสัตว์ต่างๆ เช่น นก กวาง ม้า ปลา เป็นต้น ภาษาท่าที่แสดงอารมณ์ความรู้สึก เป็นการแสดงท่าทางที่บ่งบอกอารมณ์และความรู้สึก มีลีลาท่าทางเฉพาะ เช่น ท่าโกรธ ท่ารัก ท่าดีใจหรือยิ้ม ท่าเสียใจ เป็นต้น ซึ่งในวันนี้ครูจะให้นักเรียนมาฝึกปฏิบัติภาษาท่าที่แสดงอารมณ์ความรู้สึกกันนะคะ จะมีท่าอะไรบ้าง เราไปฝึกกันเลยค่ะ ท่ารัก คือการนำแขนทั้งสองข้างมาประสานกันไว้ และใช้ฝ่ามือวางทาบที่บริเวณหน้าอกตามภาพ เราลองไปฝึกปฏิบัติกันนะคะ ท่าเสียใจหรือร้องไห้ คือการใช้มือซ้ายแตะบริเวณหน้าผาก มือขวาจีบที่ชายพก และก้มหน้าเล็กน้อย พร้อมกับสะดุ้งตัวเหมือนกำลังสะอื้น หรืออีกวิธีหนึ่งก็คือใช้นิ้วชี้แตะที่ตาทั้งสองข้าง เหมือนการร้องไห้เสียใจดังภาพ เราไปฝึกปฏิบัติท่าร้องไห้หรือเสียใจกันนะคะ ท่าโกรธ คืออาการของการนำฝ่ามือซ้ายถูบริเวณใต้ใบหูซ้ายไปมา แล้วกระชากลง เราไปฝึกท่าโกรธกันค่ะ ค่ะ ในวันนี้นักเรียนก็ได้ฝึกปฏิบัติภาษาท่าที่แสดงอารมณ์ความรู้สึกไปแล้วนะคะ เรามาสรุปความรู้กันค่ะ ภาษาท่าคือการสื่อความหมายโดยใช้กริยาท่าทาง หรือการร่ายรำของผู้แสดงนาฏศิลป์ไทย สามารถสื่อสารถ่ายทอดเรื่องราว ให้เกิดความเข้าใจระหว่างผู้แสดงและผู้ชม เช่น ภาษาท่าที่สื่อความหมายแทนคำพูด ได้แก่ ท่าตัวเรา ตัวฉัน ตัวเธอ เป็นต้น ภาษาท่าที่สื่อความหมายแทนสัตว์ เช่น ท่านก ท่ากวาง ท่าม้า ท่าปลา เป็นต้น และภาษาท่าที่แสดงอารมณ์ความรู้สึกของมนุษย์ เช่น ท่าโกรธ ท่ารัก ท่าดีใจหรือยิ้ม ท่าเสียใจ เป็นต้น เพื่อเป็นการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ ให้นักเรียนอ่านทบทวนเนื้อหาจากหนังสือดนตรีนาฏศิลป์ เรื่องภาษาท่า หน้า หนึ่งร้อยสาม และ หนึ่งร้อยสี่ แล้วทำกิจกรรมในหนังสือหน้า หนึ่งร้อยห้า และให้นักเรียนฝึกปฏิบัติภาษาท่านาฏศิลป์ ท่าโกรธ ท่ารัก ท่าดีใจ และท่าเสียใจ แล้วทำแบบบันทึกการปฏิบัติภาษาท่าในหน้า หนึ่งร้อยหก ถ่ายภาพแล้วนำส่งในอัลบั้มที่ครูสร้างให้นะคะ นักเรียนอย่าลืมดูแลสุขภาพให้แข็งแรงปลอดภัย แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ